ไป วันนี้มากับพี่ต่อมาแบกแล้วสบายใจ แต่พอช่วงพี่ต่อกับอาเฟนกาเนี่ยเขากดไลค์นะเดี๋ยวเราอันติใส่เลย
ได้ไลฟ์ วันนี้อะผมตั้งใจว่าอะไรรู้ป่ะ
ครับ
ผมตั้งใจ ผมเล่นประมาณ10 โมงกว่ากะว่าดันขึ้น100
ครับ
ดาวไปผมก็ได้ปฏินแม่งจนป่านนี้ผมยัง99อยู่เลยผมเลยพักกันแล้วไม่ไหว ไม่ได้ปฏิน จะร้องไห้
ทำไมขึ้นไม่ได้ครับ เอ๊ะเปิดทัวร์อยู่หรือเปล่า
โอ้โหมันแพ้ชนะ
ผมเข้าไปเห็นเปิดทัวร์
แพ้ชนะแพ้ชนะ
อ๋อวนมันยังวนๆอยู่เงี้ยเหรอครับ
ใช่ แล้วดูตาที่แบบหน้าแพ้ไม่แพ้นะ เลือกตัวกันมาแบบ เอาอะไรไอ้ลืมเลือกตัวผมเลือกอาเซนก้ามาแล้วผมต้องเอาอาเซนก้ามา
ครับ
roam แล้วแบบ99 ดาวคิดสภาพเลย <laughs> อาเซนก้า roam 99 ดาว ร้องไห้
เอาไม่ได้กด5เหรอครับปกติเห็นกด5
กด3ครับกด 5 น่าจะบันเทิง
กด3 อ๋อ ผมว่าดาวที่100นี่ กด5น่าจะชัวร์กว่านะ
อะไรวะเนี่ย ใช่กดน้องมันมี
กด5น่าจะชัวร์กว่า แต่เลขกำลังสวยเลย อันหลังเนี่ย
อีนี้ตัวเจ็บว่ะเดี๋ยวเจ็บเจ็บเจ็บ
ป่าน่าจะเสร็จแล้วนี่นะ ต้องดูว่ามันกล้าเข้าขนาดไหนถ้ากล้าเข้าแปลว่าป่ามาแล้ว
ไม่เอาสปินมานั่นอยู่เลย เงยหน้ามาอีกทีเอาแบนแกไปแล้ว ลงไป ได้
ได้แล้วครับได้แล้ว
ลงได้ครับแตกแตกอะ ได้ลิงนะได้ลิงนะ
อุ้ย
เห็นไหม ผมบอกแล้วได้ผลเมด
สวยครับสวยครับ ไหนเนี่ยไหนเนี่ย
ได้ผลเมดก็ไม่แย่
สวัสดีพี่ต่อด้วยนะครับจะเป็นทางการนะ เปิดมาแล้วเปิดมาแล้วตัวจริงตัวจริง
ผู้สาวไอดี และไอดีลูกเพจผมก็นำมาชื่อ <laughs> เหลือไอดีเดียว เปลี่ยนชื่อเขาก็ไม่ได้เหรอด่า
พี่ต่อเขาเล่นเก่งมีกี่ไอดีขึ้นคอนหมดเลย ผมเล่นอยู่ไอดีเดียวนี่
โอ้ซีซั่นนี้ผมเล่นเยอะ
เป็นเจ้าชายคอมมานเดอร์ 5อยู่จนถึงทุกวันนี้นะ
ผมเล่นเยอะเลยซีซั่นนี้แม่งไม่รู้จะปั้นอะไรเนี่ย
พี่
เอากลางเลยเหรอวะผมอุตส่าห์ทิ้งไว้ให้
โอ้โห ไม่พออ่ะ ขวดกับเมดไม่พอเหรอ ผมนี่เอารองเท้าเข้าไปฟาดฟันกับ นี่เลยนะ
อ๋อ
ขอโทษด้วยนะครับเปรี้ยวไปนิดนึง
หลวงพ่อมาแรง
เปรี้ยวไปแหนมใบย่นเลยไม่ใช่แวนอะ ไปดักเหมือนเกิดแล้วนะมีรองเท้าข้างเดียว กะสุยเลยอ่ะโอ้โห เนี่ย
ตีมังกรอยู่ครับ
ออก
ลากไปก่อน
ลาก
ดีขึ้นนะครับดีขึ้น
ปั๊บ ไม่อยากโฟกัสด้วยอ้าว
ได้ครับเต้น
มา ได้ลิงไหมได้ลิงไหมปึ๊กปักปักโอ้ลิงแข็งลิงแข็ง
ลิงแข็งอยู่
แต๊กปักแต๊กปักโอ้สวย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 
ได้นะ อุ้ยเพื่อนแข็งว่ะ
เอ้ยปัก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 โอ้
ผมขอควอดคิวได้ไหมอะ
โอ้โหขวากิ้วเหรอ ต่อเลยก็เก่งโคตรเก่ง แหวนตายสามแล้วนะ พี่ตอบคาไป6แล้วว่ะคิดดูดิ
Damage ผมเอารองเท้า damage ไปเลยผมว่าเอาจริงเลยตอนเนี้ย
อืม
วันนี้เก็บกด
เก็บเกลือ
เล่นในวันนี้ ขอกดให้หนักเลยไม่ไหวแล้ว
สองตัวยังอยู่ ไม่มีโอกาสได้ตีมังกรเลยนะ
ผมโดน shutdown ยิบหายว่ะ
โอ้โห
โอ้เขาไม่เอา wave กัน ยังไง ไม่ยืนรอเกียร์ต้อง wave เป็นคนเอ้า ไม่ได้หลวงพ่อ ลิงอยู่มังกรนะครับ เนี่ยหลวงพ่อหลวงพ่อหน่อยดิ กินเนี่ยก่อน
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
เราไปเรื่องเดี๋ยวผมไป แป๊บ
ลิงยังอยู่นะลิงอยู่บนโอ้มาบนสี่นะบนสี่นะ น่าจะเตรียมได้เต็มที่แล้วแหละ
กลางจะแตก เติม
เอาไงดีอะ
ได้หรือเปล่า เดินเกมแปลกๆนะโทษเราเฮ้ยกินหน้าแตกครับกินหน้า
จ็อกเกอร์มานะจ็อกเกอร์มา
กินหน้าครับกินหน้า เฮ้ยลิงลิงลิง
เฮ้ย โอ้โห อีกแล้ว อะไรวะ
คนจริงๆอ่ะดูดิ อยากจะร้องไห้โดนใครชัดดาว
ทำไมมันเป็น
ผมโดนใครอ่ะ
เวลาผมเข้าไปทำไมมันต้องตาย
เนี่ย โดนใครวะโทษโทษ
โอ้โห ขอโทษด้วยนะ
เอาเองเอาเองเลยขอโทษดิ
โอ้ย
บนได้ไหม
จะเข้าไปแบบ ตีข้างๆ ฟิกเข้าไปใส่เลยเมื่อกี้นะ ตายเลย กลางสี่นะครับ กลางสี่ยังไม่เห็นลิงนะ
ลิงมันโหด ลิงกินหน้า มันได้มันได้มันได้
ดู โอ้แต่คุ้มเลย แหวนตายห้าเลย เขาคงไม่ด่าแหวนหรอกใช่ไหม
ยกให้แล้วครับ ได้ไหมลิงอ่ะ พลัมล็อกแล้วนี่ไม่มีอะไรนะ โหมอทอสไปยืนข้างบน
สวัสดีด้วยนะครับสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ
ไม่ค่อย เลย
ผมวิ่งบนแล้วนะ ตีโคตรช้า
ลิงอยู่ล่างบนเล่นได้ โจ๊กเติมนะครับ
ลิงอยู่กลาง อารามอยู่ล่าง
มาทอดจบ เอามาทอดไปล่างใช่ ผมทำบนนะ ยิงนะตรงนั้น ทั้งลิงทั้งยินหน้าเลยนะ
โอ้ เขามาตีผมก่อนเลยอ่ะ
มันมาบูมันมาบู
<coughs> ลิงอยู่บูนะ
โอ้ไหวจริงเหรอเป็นหน้าข้างหลัง
กำลังไปครับกำลังไปครับกำลังไปครับแป๊บแป๊บแป๊บ ไหนมันจะค้าใครมาขาลิ้วเรา
616 อันนี้แรงคอนใช่ไหม ดูนี่โอนแบบ
โอ้ย
ได้นะครับ
แหวนตายหก
ยืนไม่ได้
เรานี่เหมือนแบบ
ผมไม่
เป็นเหยื่อล่อเลยนะผมเนี่ยนะ
ชอบ
เหมือนเป็นเหยื่อไงไม่รู้
หน่อยนะ เมื่อกี้ผมว่าจะเปิด stream นะผมเห็น อยู่มันจะเข้าเกมเปิดไม่ทัน เล่นเลย
ขอบคุณมากๆเลยครับ
อุ้ยโจ๊กเจ็บ เกาะ
อยู่พุ่มนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ
โอ้โหเจ็บ
อ๋อ
นั่นอยู่ โอ้โหลิงผมว่าแล้วโดยสัตว์ เกินจริง นะผมบอกแล้วเกีย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ต่อด้วยนะครับแต่พี่ต่อแบกตาเนี้ย ขอบคุณมากเลยนะครับ แวนตายเยอะเมื่อกี้พยายามตั้งใจเล่นสุดๆเลยพี่ ตายกันนำเลยอะโดนลิงทุบอย่างเดียว เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งเลยนะ แวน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  สวัสดีเพื่อนๆเลยนะครับ ฝากเข้าไป ที่ผมมากับใครนะ ตาย6ที่ดู268ที่ดูดิเขาได้กัน10คะแนน10คะแนน10คะแนนดูแวนดิ5.3เฮ้ยแต่ได้เท่าโจ๊กเกอร์เลยนะ แต่มันก็ไม่ได้หรอก ขอบคุณพี่ต่อมากๆเลยนะครับเข้ามาเล่นเกมด้วยกันนะครับนี่อาเฟนก้าของพี่ต่อ ต้องเรียกว่าไงอะ ฮีโร่ประจำกายอะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ